This is it, Marines! Let's get 'em!
สวัสดีครับพบกับรายการ SoulStarterTV นะครับ วันนี้เราก็จะมาลองเล่นเกม Street Fighter X Tekken กันนะครับ โอเค มาเริ่มที่โหมด Versus นะครับ อันนี้เป็นภาคล่าสุดเลย อะไรวะเนี่ย Difficult Difficult ผมไม่เก่งนะครับ เอา Easy พอนะครับ มันมี โอ้โห ง่ายที่สุด ง่ายมาก ง่าย medium medium hard hard very hard โอ้โห เยอะเหลือเกิน เอา easy พอ อันนี้คืออะไร ไม่รู้นะครับ time ไม่จำกัด โอเค รอบ 3 รอบพอแล้วนะครับ โอเค ไป เลือกตัว เลือกตัว ใช้ตัวไหนดี เฮ้ย ตัวนี้หล่อ จีน จีน
Paul. Marduk. King. King.
หมีป่า
Kuma.
หมีปู่ ตัวไหนดีวะ เลือกไม่ถูก เอานี้แล้วกัน สุ่ม สุ่ม อะไรวะเนี่ย ช่างมัน ไปเลย
Kazuya. Kazuya.
ตัวไหนดี คอม เสือ เสือน้อย
Law.
อ่ะ
Smell the money already.
รอ เฮ้ย รอเบเกอร์ รอเบเกอร์ทีวี ไม่ใช่ฮะ รอเฉยๆรอ รอ อะไรอะ อ๋อ สถานที่ เอาที่น้ำมันเรียบง่าย นี่
Cosmic Elevator.
ไม่ต้องมีอะไรเยอะแยะ เพิ่งโหลดมานะครับ เล่นได้แค่นิดเดียวเอง เล่น Training Mode <laughs> ไม่ได้เล่น Arcade มาแล้ว อ้าว หมีไปทำอะไรอยู่ หมีปู่ หมีปู่ แหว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 โอ้โห ดูเก๊กท่า เนี่ย เนี่ย รอมาแล้ว รอเบเกอร์
I'm ready. Fight!
นี่ ไฟ
It's all or nothing.
เสือน้อย ไปไหนล่ะแม่ หนีอยู่นั่นแหละอ้าวเวน มึนมึนมึนอ้วกแตกอ้วกแตกแล้วอย่าเพิ่งหมุนดิ โอ้หัวคว่ำ ไม่เอาหลบได้อีก นี่เอาเวนไปนู่นได้ไง ไปดิไปดิไปดิ มันมีท่าอะไรบ้าง ไม่รู้ท่า เฮ้ยเปลี่ยนตัว รอเบเกอร์เจอหมีปู ต้องท่านี้อ้าว ไม่ กลับมาที่จินคนเดิมครับ ขณะนี้จินได้ปล่อยพลังใส่แล้วครับ โอ้โหมันมากมันมากเอา <laughs> วิ่งมาใส่หมัด อุ้ย นี่ครับจินได้จับเสือมากระแทกปึ๊กปึ๊กปักปัก เฮ้ยตัวอะไรวะนะยืนอยู่นั้นไม่สนใจ เฟล อ้าวต่อยต่อยต่อยเตะเตะเอ้าเห็นตัวอีก ต้องใช้ท่านี้ จินโดนต่อย ลุกขึ้นมาก็โดนปาก ปาก เฮ้ยโกงว่ะเนี่ย <laughs> ปาก ทีมเวิร์คเข้าใจไหม ปากเอ้าเวลกำ fail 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 โดนเตะเอ้า นี่ท่าใหม่ เอ้ยหมุนติ้วติ้วปาก เกียโย มีทั้งหมด3ราวนะครับ3เขมรไม่เกี่ยวไม่ใช่3ราวนะครับ3รอบ โอเคมีปู แหมลิ้นปิงไม่ใช่ละ พี่รอโกรธแล้วพี่รอเบเกอร์ โอ้เตะเหรอเอ้ามันจะ เปลี่ยนตัวทำไม นี่ทำไม นี่ โดนหมีปูตบ พี่จินมาแล้วครับพี่จินจินอ้าว จินจินจิน โอ้โห ท่าแรงนะเนี่ย อ้าวเกค่าอีกอ๋อเปลี่ยนตัวพี่รอมาอีกแล้วพี่รอ อ้วอ้วเอื้อเอื้อ นี่ พี่รอเจอหมีปูอีกแล้วครับ ดูมันเตะ หมีปู อ้าวกดผิดเวน นี่ดู ยาลานิกา เนี่ยขาสั้น ขาสั้น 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 ขาสั้นเข้าใจไหมขาสั้นขาสั้น แต่แขนยาวนะเว้ย เฮ้ยโอ้ นี่ <laughs> วิ่งเข้ามาหาอีกแล้ว ทุกทีเลยไอเสือ นี่ โดนอีกรอบไม่โดนมั้ง หมีปู ไอชา มาแล้วพี่รอ เอา โดนตึม พี่รอพี่รอพี่รอ ท่านี้อีกแล้วโอ้ยอ้วกแตกแน่ อ้วกแตก เลือดเกิดหมดหลอด เลือดจะหมดแล้ว พี่รอโดนเตะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้พลาด นี่ พี่รอพี่รอรอรอเบเกอร์ นี่ท่าอะไรวะเนี่ย โอ้ พี่รอโดนตบ รอเบเกอร์ โอ้ยมีคนมาถ่ายรูปโอ้โหดูมันเก๊กท่าเกนี่ว่า <laughs> ขำหมีหมีปู <laughs> อีกสักรอบอีกสักรอบกำลังมันเลย กำลังมันเลย เปลี่ยนตัวดีกว่า จะลองใช้ตัวนี้มั่ง มีปูหมูป่าไม่เอาแล้ว โอ้ บ๊อบบ๊อบ สตีฟจ็อบ นี่ครับสตีฟจ็อบ ตัวนี้ก็เท่นะเนี่ย เคยเล่น Streetfighter อยู่ครับแต่ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมาก อาคุมะ เฮ้ยอันนี้มันในเรื่อง Tekken นี่ว่ะ ใช่เลยCPU ลูฟี่ แล้วก็ ไม่เอา ตัวผู้หญิงไหมมั้ง
That's the job. I'll take it.
นี่น่ะ ลือฟัก สู้กันที่ไหนดีอ่ะ เฮ้ย ลืมไป ไปปรับระดับเป็น hard ดีกว่า normal ก็พอ medium medium มันใช้ medium อ้าว เวน จะกดออกไปมันเล่นเฉยเลย ช่างมันไม่เป็นไร
I'll take on any chance that you got.
สตีฟ จ็อบ นี่ ลุงวันนี้ชื่ออะไรวะ ไอ้อ้วนมาแล้วไอ้อ้วน <coughs> ซูโม่แน่นอน นี่ โอ้ โห
Well, shall we begin?
<laughs> ไม่น่าอยู่ร่วมกันได้สองคนนี้ ซูโม่ โอ้โห ดูมัน เอื้อ
Way too easy.
ต่อยเบาอ่ะ เอ้า หมุนตัวทำไมวะ เฮ้ย นี่มันหลบเหรอ หลบทำไม นี่ เตะ เตะ เตะตรงไหน เตะตรงไหน เตะตรงไหน
Upsy daisy. Now's our chance.
เตะไม่ได้เหรอเอ้ย ตัวนี้ เอ้ย เออ ทำให้ตาย ย่า เอา โอ้ นี่ ไอ้อ้วน โห ไอ้อ้วนเด้งเลย เช็คเด้ง เช็คเด้ง หมูเด้ง เด้งอย่างเงี้ย เด้งอย่างเงี้ย กระทืบท้องมัน เอ้า แป๊บเดียวตายเลยเหรอ ยูวิน กระทืบท้องมัน ไอตัวผู้หญิงยังไม่ได้ออกเลย เอื้อ ตกสะพาน เนี่ย ตัวผู้หญิง นี่ กระโดดลงมาแล้ว ระวังหลังคา หลังคาพัง โอ้โห ลงมาได้ไงเนี่ย หลังคาไม่พังด้วย ท่านผู้ชมครับ ถ้าคุณสังเกตดีๆนะครับ ไอ้ท้องของไอ้ซูโม่นั้น มันมีขนด้วย
Let's skip the pleasantries.
ตรงสะดือมัน ไอ้ชะ สู้ผู้หญิง เอา หลบอีก นี่ ชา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  เวน เฮ้อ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  ใช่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  อีกแล้ว มันใช้บ่อยยังท่านี้ ท่านผู้ชมครับ ที่ผมกำลังเล่นอยู่ตอนนี้ผมกดมั่วนะครับ <laughs> นี่ เป็นไง เป็นไง บล็อกไงวะ บล็อก กดบล็อก ไม่เป็น กดไม่เป็น กดไม่เป็น นี่เอาอีกแล้ว หมูเด้ง ดูนะครับ ที่สะดือมัน ตรงสะดือมันน่ะ <laughs> ขนสีทอง ทะลึ่งละ เฮ้ยเฮ้ย มีคนวิ่งไล่จับกันด้วย ข้างหลัง โอ้ เอื้อ เอื้อ โอ้โห เอื้อ โอ้โห ขนาดตัวไม่น่าจะเตะได้สูง ทำให้ตาย เปลี่ยนตัว เปลี่ยนเลือก ตายอีกแล้ว แหม่มันง่ายเหลือเกิน อยู่อิน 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 เค เค เค
わしのやることに間違いはない。 Blue team wins.